เผื่อเฮียไม่ได้ยินไง
พี่พอสผมเกือบแย่ story เนี้ย
ทำไมชนะปะ
ชนะพี่แต่แบบเฮ้ยตำรวจโคตรเยอะอะไปไหนก็เจอตำรวจ
ชนะเท่าไหร่
ไม่รู้พี่แต่ไม่เสียตะกอครับ แล้วเขาโดนใบแดงก่อนเขา อันเนี้ยแชร์จอกัน
ใครอ่ะ
คุยดิคุยเทกันเรียบร้อยโดนเลย
แล้วพี่รู้ได้ไง
อ้าวไปรู้ได้ไง
อืม ทั้งเสียงหลุดทั้งมีเห็นในอันเนี้ยในเขาเรียกว่าอะไรวะ ในดิส
แก๊งแตกเลย อ๋อเพิ่งขึ้นด้วยไม่ใช่เหรอ
บอกแล้วอย่ากินสะตอดอง
ใช่โดนใบไปล่าสุดเนี่ยพี่7-8 คนอะ
โห
โดนหมดเลย โหแต่แม่ง ไม่รู้อะรู้สึกว่า แก๊งผมโคตรกากเลย งอมที่หายไปไหนเจอตำรวจอุ้มแทบไม่ได้ ขนาดมีรถประมูลนะเนี่ยโคตรสวย แล้วพี่อะ story พี่เป็นไงเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ฮะ
story พี่เป็นไงเนี่ย
ตอรี่ไหน
กินขาดเลยอะ ล่าสุดนี่ไง
อ๋อ ห้าสิบ53
โห
แต่ต้องมีเล่นกับ ETN มั้ง
ขาดจัด
เล่นกับ ETN วันที่23
โห22ผมไก่เอเอเนี่ย
23 23
เดี๋ยวพี่รอดู22ผมกับเอเออะ จัมโบ้เลย
หนูด้วยไม่ใช่เหรอหนูว่า22ไหม ใช่ไหม
ใช่หนูตี22
โหแต่พี่พอกินอะไรแต่งตัวอะไรเนี่ย พี่ชาย ถ้าเจอถ้าไม่ได้ยินเสียงนี่ไม่รู้จักนะเนี่ยไม่รู้จักกันเลยนะเนี่ย
แล้วปกติเฮียไม่เป็นนี้เหรอ
โอ้ ไม่ใช่อย่างนี้อ่ะ
เอาแล้วเป็นแบบไหน
ไม่น่าจะมีหมวกกับที่ปากกับไอหูฟังกับไอ เนคไทแล้วก็ไอกระเป๋านี่แน่นอนอ่ะ
ก็คือไม่มีอะไรเลย
ใช่แต่งตัวธรรมดาอะไรเงี้ย พอแบบพอมีความรักแล้วแบบ โห พี่ชายผมเปลี่ยนไป ถ้าเจอข้างนอกแล้วแบบไม่พูดนี่ถ้าผมไม่ทักไม่ต้องสงสัยนะพี่จำไม่ได้นะอย่างเงี้ย โอ้
คืออะไร
ส่งโคตรแบบ
ชูเพียวว่าชูเพียวต้อง
โคตร in love อ่ะเย็ด
บ้างแหละ
โอ้ พี่ชาย เลย
In love ยังไงชุดคู่ยังไม่ได้ใส่เลย
ทำไมโดนทั้งเรื่องแต่งตัวทั้งวันทั้งแบบทั้ง
เนาะ
<laughs> ทำไมโดนทั้งเรื่องแต่งตัว หลายคนแล้วเนี่ย ทำไมแต่งตัวแบบนี้มันผิดมันไม่น่ารักเหรอครับ
น่ารักกระต่าย
ไม่น่ารักเหรอ หึไม่น่ารักเหรอครับ
น่า รักค่ะ น่ารักมากมาก
อ่าให้ส่งที่ตกปลาหน่อย ไปไหม
ไป
หรือจะไปเอง
ส่งเฮีย อันนี้รถหนูเหรอ
ใช่ไหม
ไปพาวรถด้วย
ใช่ โอเค เดี๋ยวหนูมาอยู่กับเพื่อนก่อนใช่ไหมครับ
ครับ
โอเคครับ จะนอนกี่โมง
ไม่รู้เดี๋ยวก็ไปนอนแล้วค่ะอยู่สักแป๊บพอ
แล้วนี่คือกี่โมง3 ชั่วโมง
ไม่เอา ไม่ถึงแป๊บเดียว
6 โมงจะให้มาตกปลาด้วยไหม
แป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียว
มาเขาอุ้ม
6 โมงจะให้มาตกปลาด้วยไหม
ตกปลาด้วยสิ
เป็นตมเหมือนกันเลยเหรอ
6 โมงอะนะ
ขายยาเนาะ
เพิร์ดอยู่นู่นเหรอ
ตอนเรียนนะ
ค่อยมาตอนเฮียตื่นก็ได้
ปูนยังหายเลยกูเอาไหนมาดีกว่าที่
ก็6 โมงเลยครับ
ไม่ต้องแรงนะครับแค่
เก็บอะ
เก็บแล้วก่อนเลย
นะครับได้ได้ได้
สวนกบเหรอ
มันคล้ายๆแต่มันไม่ใช่อ่ะมิเกล
โอเคครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ทำไมผมเป็นงั้น
เลิฟตัดให้หล่อไหมครับ
โอ้โห ทำดีๆ
อ้าว
สวัสดีค่ะพี่เลิฟ
แก้ว
โอ้โหผมพี่แสงไม่ไหว
ทรงนี้สวยนะพี่ว่า
เฮียชอบไหมคะ
ทรงนี้ หล่อดีครับหล่อดี
งั้นเฮียไปตัดปะ
ไม่หล่อดีเฉยๆแต่
เอาก็เฮียบอกหล่อไปตัด
ทรงที่220 201ครับ
เจอกันครับ
201เฮีย
อ๋อมีบอกเลขด้วย
ใช่
สวัสดีครับมิเกลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเฮีย
ดีครับ
201 เฮีย
สวัสดีครับ ฮะไม่เอา
201
ไม่เอาเดี๋ยวหนูจำไม่ได้
201
เดี๋ยวหนูจำไม่ได้ครับ
ไม่เอา
อืมเดี๋ยวหนูจำไม่ได้ไง
ก็เฮียบอกว่าชอบเมื่อกี้อ่ะ คือหนูก็ถามเฮียแล้วนะถ้าเฮียไม่ชอบหนูก็ไม่ให้ทำหรอกแน่
ไม่ แต่ชอบทรงนี้มากกว่า เป็นไง อะไร อะไร
<laughs>
แต่ชอบทรงนี้มากกว่าไง ขอทรงนี้ดิ เฮ้ยทำไมรถเป็นไรเนี่ย
ไม่เฮียเป็นอะไรรถมันไม่ได้เป็นไรเลย
ไม่ รถทำดีๆรถ
ตั้งแต่ขับมาอันที่แล้วและโค้งที่แล้วอยู่ๆก็ตกลงมาข้างล่าง
รถไม่รักดี รถมันไม่รักดีใช่ไหม
อย่าล้อ
หนูรักดีไหม
หนูรักเฮีย
รักหนูได้ไหมครับ
หนูรักเฮียหนูไม่ได้รักดี
เฮียก็รักหนู
ฮะ อะไรนะ อย่าพูดอะไร
บอกว่า ง้ออย่างครับ
ไม่ง่วง
ไม่นานแล้วนะครับ
ครับ
อันนี้นะครับ
นอนหลับฝันดีค่ะ
ให้ตกตรงไหน
ตก ตรงที่เดิม
หึ ที่เดิมคือตรงไหนนู่นเหรอ
ตรงนี้
ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะตรงนี้
อันนี้นะครับ
ครับ
ทำไง หึพรุ่งนี้ต้องขับรถ
ทำแก้มป่องก่อน
อืม อืม
ไหน
อืม ไปดีกว่า
เอ้าหนูล่ะ
หนูยังไม่ได้นอนไง
ของหนูด้วย
หนูยังไม่ได้นอนไงครับ
อ๋อ งั้นหนูไปนอน
ก็
เร็ว
อืม อืม
เร็วของหนูด้วย
อืม อืม เนี่ย คืออะไร
ตรงนี้
ตรงนี้เหรอครับ
ตรงนี้
โอเคฝันดีนะครับ
ครับ ฝันดีค่ะ ฝันถึงด้วย
ต้องรีบนอนนะ รีบนอนนะครับ อย่าดื้อด้วยรีบนอนนะครับ
ค่ะ ไม่ดื้อ
จะนอนกี่โมงไหนพูดตรงๆหึ
ไม่ใช่เดียว ฮะ
พูดตรงๆก่อนว่าจะนอนตอนไหน
ไม่รู้เดี๋ยวก็ไปนอนแล้วค่ะสักพักหนึ่ง
โอเคครับฝันดีนะครับ
ฝันดีค่ะ
ฝันดีครับ
ไปนอนนะเฮีย
โอเคครับ
โอเคค่ะ
เดี๋ยว6 โมงตื่นมานะท่านมาตกปลา
ไม่ 6 โมงไม่ต้องตื่นเฮียก็ตื่นตอนที่เฮียจะไปนู่นสิ
ใช่ไหม ไม่ก็หกโมงไง6 โมงต้องตื่นมาเตรียมตัวครับใช่
อ๋อ โอเคนั้นเฮียเล่ามา6 โมง
หนูจะเข้ามาไหมจะได้
เล่ามา
โอเคครับ บ๊ายบาย
บายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
ครับ
ฝันถึงด้วยนะ
ครับ
ครับนอนไวๆบ้าง
ครับ
ครับ หนูว่าต้องนอนไวๆบ้าง
ครับ เฮียก็นอนไวๆบ้าง
นี่ไงไวไวกว่าเดิมต้อง4 ชั่วโมง
ไปนอนเลยนะ
โอเคครับบ๊ายบาย
บายบายค่ะ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับ ต้องรีบนอน
ได้
โอเคครับ
ครับ
บ๊ายบาย
ครับ
ไปแล้วนะ ไปแล้วนะ
ครับ
ไปแล้วนะ
โอเคค่ะ
ไปแล้วนะครับ
เดี๋ยวก็ไม่ให้ไปหรอก
เอา ไปงั้น
ไปเร็วไปนอน
โอเคโอเคบ๊ายบายนะก่อนเลย
ครับ
รีบนอนบ้างนะครับดูแลตัวเองด้วย ห้ามดื้อนะครับ สวัสดีนะครับ
เดี๋ยว
อืม
ค่ะถ้าหนูจะขายยาต้องใส่ชุดแก๊งปะ
เออใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ
โอเคครับ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไอ้แก้ผ้าไป
คิดถึงนะ
นะเดี๋ยวฝันถึงนะครับ
ไม่ต้องใส่ก็ได้
บ๊ายบาย
ซี่
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วนะ
รู้แล้ว รู้แล้ว ไปเลย เพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอ่ะ
อยู่แลนด์ส้มเกล